วันนี้วันเสาร์ที่ 16 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2566 ในวันนี้ญาติโยมมาทำบุญ ถวายภัตตาหารแล้วก็ได้มีโอกาส ได้นั่งสมาธิเจริญจิตภาวนา การนั่งสมาธินี้ให้เรามีสติอยู่กับตัวเราเอง ถ้าเรามีสติอยู่กับตัวเรารู้ลมหายใจเข้าหายใจออกแล้ว เราไม่จำเป็นจะต้องสนใจ เสียงของอาตมาภาพก็ได้ หรือแม้กระทั่งเราไม่จำเป็นต้องสนใจ สิ่งอื่นบุคคลอื่น เรียกว่าเรามีสติ อยู่กับเนื้อกับตัวเรา เพราะว่าจะหาโอกาสเช่นนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ยากที่เราจะได้ฝึกจิตฝึกใจ เอาสติอยู่กับตัวเรา ให้เรารู้ว่าเรานั่งอยู่เรารู้ตัว เราหายใจเรารู้ตัว หรือว่าเราจะมีสติอยู่กับผู้พูด คือเสียงที่มากระทบหู เรารู้ตัว ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมเช่นนี้นั่นแหละ ท่านเรียกว่าเป็นสติ การฝึกสติในสถานการณ์ที่เป็นปกติ เป็นสถานที่สัปปายะอย่างนี้เนี่ย ก็เป็นเหตุเกื้อหนุน แม้นว่าในคราวที่เราอยู่ในสถานที่ที่ไม่สงบ สถานที่ที่ไม่สัปปายะหรือสถานที่อื่น เราก็มีสติที่จะ รู้ตัวได้ ความเป็นสติและก็ความเป็นสัมปชัญญะเนี่ย จะทำให้เรา เข้าใจอะไรในหลายๆอย่าง รู้จักแยกแยะ กายแยกแยะอารมณ์ ในสถานการณ์ต่างๆก็สามารถ สอนจิตสอนใจตัวเราได้ อาตมาภาพเคยไปเยี่ยม โยมอุบาสิกาท่านหนึ่ง โยมคนนี้เขา มาวัด ทำบุญแล้วก็มีการปฏิบัติธรรมบ้าง โยมป่วยเป็นโรคร้าย แล้วก็ต้องอยู่ที่โรงพยาบาลระยอง เป็นระยะเวลานาน เวลาที่คนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นเวลานานเนี่ย เขามักจะมีความคิดว่า อยากกลับบ้าน คิดถึงบ้าน แล้วก็อยากกลับบ้าน คนป่วยที่ป่วยขั้นวิกฤตเนี่ยอาตมาไปเยี่ยมเนี่ย แทบทุกราย จะพูดคำนี้ว่า อยากกลับบ้าน ถึงขนาดที่บางรายเนี่ยพูดว่าอยากกลับไปเสียชีวิตที่บ้าน ก็มี แต่ว่าในทางธรรมะแล้วเนี่ย ถ้าเราเป็นผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ย เราก็พิจารณาได้อีกในหลายๆนัยยะ อาตมาเองเคย เข้าโรงพยาบาล ในลักษณะของอุบัติเหตุ แล้วก็มีความเจ็บปวดมาก มีความคิดอย่างหนึ่งว่า เรา สร้างวัดขึ้นมา แต่ว่าเราเป็นผู้ที่ปฏิบัติธรรมนะ เราไม่ควรที่จะ ไปยึดติด กับสถานที่ เช่นอยากกลับวัด หรือว่า ไม่อยากตายอย่างนี้เป็นต้น เพราะว่าผู้ที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยก็ต้องเข้าใจว่าคนเราเกิดมาเนี่ย มันต้องตายทุกคน ก็สุดท้ายก็เลยคิดว่าไม่เป็นไรนะ หายก็หาย ไม่หายก็ไม่หาย หายก็หายตายก็ตาย วัด หรือสถานที่ที่ สร้างมานี้ ถ้าเราตายไปแล้วคนที่อยู่ต่อไป คนอื่นก็ดูแลต่อไปทำหน้าที่ต่อไปของแต่ละคน ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า ไปเยี่ยมคนป่วยเนี่ยในระยะเวลา 2-3 ปีเนี่ยไปเยี่ยมคนป่วยหลายคน แล้วก็อย่างที่บอกว่าหลายคนก็จะมีบอกความรู้สึกว่าอยากกลับบ้าน คิดถึงบ้านอยากกลับบ้าน น่าจะเป็นเพราะว่าเขามีความรู้สึกว่า ตอนอยู่บ้านเป็นสถานที่ที่สบาย เดี๋ยวนี้เขาอาจจะมีคำพูดเรียกว่า พื้นที่ปลอดภัยหรือว่า comfort zone แต่ว่ามาอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยมันมีความเจ็บปวดเจ็บไข้ได้ป่วย ก็เลยบางทีอาจจะใจก็อาจจะคิดแบบคร่าวๆว่าไอ้ตรงนี้มันไม่ดี ไอ้ตรงนั้นมันดี ไอ้ตรงที่โรงพยาบาลนี่มันเจ็บมันปวดแต่ตอนอยู่ที่บ้านมันไม่ปวด หรืออาจจะมีความรู้สึกปลอดภัยหรืออาจจะมีความรู้สึกคุ้นชินกับสถานที่นะแต่อยู่โรงพยาบาลเตียงข้างๆก็ไม่รู้จักกัน หมอพยาบาลก็พูดไม่ดีอากาศบางทีมันก็ไม่ บริสุทธิ์สะอาดเหมือนกับอยู่ที่บ้าน ที่มันมีอากาศที่ ดี แต่ ทุกคนที่อยากกลับบ้านที่อาตมาไปเยี่ยม ไม่มีใครได้กลับบ้านเลย เพราะว่าเป็นผู้ที่ป่วยหนัก ก็ล้วนแล้วแต่ เสียชีวิตที่โรงพยาบาลทั้งนั้น อาจจะมีบ้างที่ เคยไปเยี่ยมแล้วหายป่วยแล้วได้กลับบ้าน แต่ในกรณีคนที่ป่วยหนักแล้วเนี่ย ทุกๆคนก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลทั้งนั้น ดังนั้นข้อคิดที่เป็นธรรมะ อย่างหนึ่ง ก็คือ คนเรามักคิดว่า โลกนี้เป็นของ ถาวร ของถาวรยังไงก็คือ บ้านที่อยู่มันก็จะเป็นของที่เราอยู่ไปตลอด แล้วเราก็ไม่อยากจะจาก บ้านที่เราอยู่ที่นั่นไป อาตมาภาพพิจารณานะ ถ้าเราอยู่ที่บ้าน แล้วเราคิดว่าจะอยู่ถาวรนี้มันไม่ใช่ เหมือนตอนเราเด็กๆอย่างนี้ ย้อนกลับไป สมัยมัธยมอย่างนี้ ก็อยู่ที่โรงเรียน6 ปี พอจะจบก็มีความรู้สึกผูกพัน บางทีก็ไม่อยากจากกับเพื่อนไปแต่ก็ต้องมีการ เปลี่ยนแปลงไปต้องโยกย้ายไปก็ไปเรียนมหาวิทยาลัย ก่อนหน้าที่จะเข้าโรงเรียนมัธยมก็ เข้าโรงเรียนประถม ก็6 ปี <coughs> ตอนจะจบโรงเรียนประถมก็ <coughs> ทุกคนก็มีความรู้สึกว่าไม่อยากจะจากกัน แต่ <coughs> วันจากมันก็มาพร้อมกันกับวันเจอ ถ้าไม่อยากจากก็ต้องไม่อยากเจอ ถ้ามีการเจอกันก็ต้องมีการ จากกัน ดังนั้นเนี่ยตอนอยู่ประถมก็ต้องคิดว่า ก็เป็นที่ชั่วคราวเหมือนกัน เรามาแล้วเราก็ไป มหาวิทยาลัยก็เหมือนกัน เรามา <coughs> แล้วเราก็ไป แม้กระทั่งที่ทำงานหรือแม้กระทั่งวัด ก็ไม่มีที่ไหนที่เราอยู่ ถาวร จะเรียกได้ว่าโลกนี้เนี่ยมันเป็นโลก ชั่วคราวก็ว่าได้ เป็นโลกที่เราอาศัยอยู่ชั่วคราว ไม่ได้เป็นที่ที่จะอาศัยอยู่ยั่งยืนถาวรอะไร ดังนั้นผู้มีปัญญาก็ใช้ไอ้ความชั่วคราวนี้นะให้เกิดประโยชน์ ให้เกิดประโยชน์อย่างหนึ่งก็คือทำคุณงามความดี แล้วก็สูงสุดก็คือยกจิตยกใจ ออกจากกองทุกข์ ก็เรียกว่าฉลาดที่จะใช้ความชั่วคราวนั้น ให้เกิดสิ่งที่ดีๆแต่ผู้ที่ลืมไปนะ ไม่ได้ไปเรียกเขาว่าคนไม่ฉลาดหรือคนเขาอะไรหรอก บางทีก็เผลอใจไปลืมไป ก็คิดว่าโลกนี้เป็นของถาวร สมมุติอยู่กับบ้านก็รู้สึกว่าบ้านต้องอยู่ถาวร ก็ไม่อยากจะจาก ไม่อยากจะพลัดพรากจาก บ้านไป คนเราเนี่ยอยู่กับของชั่วคราวที่เราคิดว่าเป็นของถาวรเนี่ย หลายๆสิ่งนะ อย่าว่าแต่วัตถุภายนอกเลยนะแม้กระทั่งบุคคลก็แล้วแต่ เวลาที่เกิดมาเจอ <coughs> บุคคลอันเป็นที่รัก จะเป็นบิดามารดาและลูกหลาน เนี่ยเพื่อนสนิทอะไรก็แล้วแต่ เราก็อาจจะคิดว่า <coughs> เราอาจจะเผลอใจไปว่า <coughs> เขา <coughs> จะอยู่กับเราถาวร แต่จริงๆแล้ว <coughs> ทุกอย่างมันก็ชั่วคราว บางทีก็เราก็จากเขาก่อน บางทีเขาก็จากเราไปก่อน บางทีก็จากเป็น บางทีก็จากตาย และแม้ว่า <coughs> ตัวเราเองก็เป็นของชั่วคราว ไม่ใช่ของถาวร ของชั่วคราวก็คือว่า เราใช้แป๊บเดียว เราใช้แป๊บเดียว เราไม่ได้ใช้ อย่างยั่งยืน ถาวรอะไร ใช้แป๊บเดียว ที่เกิดมามันก็มีทั้ง บุญ แล้วก็มีทั้งกรรมเก่าวิบากนะ เขาอาจจะเรียกว่าเกิดมามีทั้งบุญทั้งกรรม นะ ในคนคนหนึ่งเนี่ยเราลองวิเคราะห์ไป ก็จะเห็นว่า มีทั้งบุญมีทั้งกรรม แต่วิเคราะห์ใครก็ไม่สู้วิเคราะห์ตัวเอง ไอ้วิเคราะห์คนอื่นก็คือวิเคราะห์เพื่อสอนตัวเอง วิเคราะห์ใครก็ไม่สู้วิเคราะห์ตัวเอง เห็นตัวเองมีบุญอะไร มีกรรมอะไรบ้าง วันก่อนไป <coughs> งานศพไปเผาศพ เป็น เพื่อนบ้านสมัยเด็กๆ เขาเป็นเด็กออทิสติก ตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเขา ก็เล่นกันนะ อยู่บ้านใกล้ๆกัน อายุห่างกันนิดเดียว ก็เป็นเด็กเขาเป็นเด็กออทิสติก คุณพ่อคุณแม่ก็ คิดว่าเขาจะอายุไม่ยืน พี่ๆน่าจะอายุยืนกว่า เด็กคนนี้มีหน้าที่อย่างเดียวก็คือ ใส่บาตรตอนเช้า หน้าที่อย่างเดียวคือใส่บาตรตอนเช้าแล้วก็กินข้าวแล้วก็เล่นอะไรไปตามภาษา จนคุณพ่อคุณแม่ก็เสียชีวิตไปหมดแล้ว พี่ๆก็เสียชีวิตไปหลายคนแล้วเหลืออยู่ไม่กี่คน จนเขาก็แก่ แล้วเขาก็ตายไปตอนอายุ51ไปเผาศพ ถ้ามองก็คือ ก็เกิดมาก็ มีกรรมอย่างหนึ่งที่ต้องป่วยเป็นออทิสติก ไม่สามารถที่จะไปทำงานทำการได้อย่างคนอื่นเขา ไม่สามารถที่จะไปมีชีวิตแบบอื่นเขาหรือแม้กระทั่งไม่สามารถจะไป บวชพระไปปฏิบัติธรรมได้เหมือนคนอื่นเขา แต่ถ้าเกิดมองดูเนี่ย 100% ของชีวิตคนคนหนึ่งเนี่ย เขาไม่ได้ทำความชั่วอะไรเลย ไม่ได้มี การฆ่าสัตว์ไม่มีลักทรัพย์ ไม่มีเจ้าชู้ประพฤติผิดในกามไม่มีพูดปดมดเท็จ ไม่เคยดื่มกินเหล้ากินสุราอะไรเลย ทำหน้าที่อยู่อย่างเดียวก็คือ ใส่บาตรตอนเช้า ตอน ที่เขายังสุขภาพดีอยู่ก็ตัวขาว แต่ก็หน้าตาก็รู้แหละเป็นป่วยแต่ทำหน้าที่ใส่บาตรอย่างเดียวนะ ไปเผาศพคนเขาก็ไป เผาวางดอกไม้จันทร์ไป แต่ว่า อาตมาคิดว่า ถ้า มีเศษกรรมอะไร ที่ทำให้ต้องเกิดมาเป็น ผู้ที่พิการเช่นนี้ ผู้ที่ไม่สมประกอบเช่นนี้นะ การมีชีวิตอยู่มา51ปีก็คงจะ เป็นการ ใช้เวรใช้กรรมหมดไปแล้ว แล้วก็ชาติใหม่ก็คงจะมี ชีวิตที่สุขสงบดีงามกับเขาบ้างแล้ว เพราะ ชาติปัจจุบันนี้ทำแต่กรรมดีคือใส่บาตรทุกวัน มีหน้าที่ใส่บาตรทุกวันเลยจนแก่จนตาย ไม่ทำกรรมชั่วอะไร ไอ้วิบากกรรมกรรมเก่าถ้าจะมีก็คงจะ หมดแล้วชาติใหม่ก็คงไม่ต้องเกิดมาเป็น แบบนี้แล้ว แต่ว่าในคนเราทั่วๆไปที่เราไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย เราทำทั้ง บุญ แล้วเราก็ทำทั้งบาปกรรมเก่า ก็เกิดมาชาตินี้ก็ ค่อยๆใช้ไป ค่อยๆใช้ไปก็คงจะหมด แต่กรรมใหม่เนี่ยบางคนก็ สร้างขึ้นมาเนี่ยพูดถึงกรรมชั่วนะ ก็ขยันสร้างขึ้นมานะ มันก็ไม่รู้จักหมดสักทีหนึ่งนะ ความดีก็ ทำมั่งไม่ทำมั่ง เนี่ยมันจึงเป็นเหตุให้ พิจารณาว่านะคนเราเนี่ยทำไมเรา มีความแตกต่างหลากหลายกัน ความแตกต่างหลากหลายกันเนี่ย มันก็มีเหตุ มานะ เพราะกรรม มีเหตุมาเพราะกรรม แต่เมื่อคนเราเนี่ยเผชิญกับความทุกข์เนี่ย ความทุกข์ที่เรียกว่าเป็นความทุกข์ประจำเนี่ยความแก่ความเจ็บความตายเนี่ยส่วนหนึ่ง ความทุกข์จร คือความพลัดพรากจากของรักของชอบใจความไม่ได้ดั่งใจปรารถนาเนี่ยส่วนหนึ่ง ทุกข์ประจำนี่ เหมือนกับ fixed cost ก็คือเหมือนกับต้นทุนที่มันจะต้องเจอเหมือนกัน เกิดมาแล้วก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะมีรายละเอียดต่างกัน แก่กี่ปีถึงจะตาย เจ็บ แบบไหนถึงจะตาย ตายแบบไหน ถึงจะเสียจะสิ้นลม แต่ว่าไอ้ทุกจรเนี่ยมันก็มีความแตกต่างกันทุ่งที่ กรรมการกระทำของเรา เนี่ยการกระทำของเรากรรมการกระทำของเรา บางคนทำให้ คุณพ่อคุณแม่เสียใจเยอะนะ พอเรามีลูกแล้วก็มีทุกข์จร ไอ้ตรงที่ว่า ไม่ได้ดั่งใจปรารถนาเนี่ย เยอะนะ บางคน มีกรรมเรื่อง การที่ทุจริตมาเยอะนะ พอเรามีเงินมีทองก็ถูกทุจริตไปเยอะนะเป็นผลของกรรม แต่จะว่าไปแล้วเนี่ยเรื่องการพิจารณากรรมเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน บางครั้งเนี่ยถ้าเราจะรู้ให้ถ่องแท้เนี่ย บางทีมันก็ค่อนข้างจะยากเหลือวิสัยในความเป็นมนุษย์ ท่านกล่าวว่าเป็นอจินไตย เป็นสิ่งที่มีอยู่แต่ละเอียดอ่อนมาก ละเอียดมาก มากกว่าวิสัยธรรมดาของมนุษย์ ที่จะมีได้ พิจารณาได้แต่อย่าพิจารณาไปเยอะเกินจะถึงสภาพแห่งความเป็นบ้า มีอะไรบ้างโลกวิสัยนะ ทำไมโลกกลมทำไมโลกไม่แบน ขอบของจักรวาลไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไง มันมีแต่ว่ามันเหลือวิสัยของคนทั่วไป ที่จะรู้ได้ โลกวิสัย พุทธวิสัยนะวิสัยของพระพุทธเจ้า มีแต่ว่าเหนือวิสัยของคนธรรมดาที่จะไปรู้ได้ เช่น เมื่อทรง ฌานสมาบัติแล้วทรงรู้ จิตใจเวไนยสัตว์แล้วทรงเทศสอนในการรู้จิตใจนั้นรู้ไปได้โดยอาการเช่นไรอย่างนี้เป็นต้น พุทธวิสัย นะ กรรมวิสัยฌานวิสัยวิสัยผู้ได้ฌานกรรมวิสัยวิสัยของกรรม เหตุปัจจัยทำไมเราทำกรรมดีวันนี้ แล้วมันจะให้ผลอีกกี่วันข้างหน้านะ เรารู้คร่าวๆนั่นแหละว่าทำดีก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่ว แล้วก็รู้ให้มันตรงหลักอริยสัจสี่ก็คือ ทำดีแล้วก็ดีในปัจจุบัน ทำชั่วก็ชั่วในปัจจุบัน แล้วหลักอริยสัจสี่ก็คืออะไรความทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ ความดับทุกข์ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ อย่างกรณีพอเราป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ย แล้วเราอยากกลับบ้าน การแก้ทุกข์มันไม่ใช่การขวนขวายจะกลับบ้านทั้ง สายน้ำเกลือหรือว่า หนีหมอหนีพยาบาลกลับบ้าน ความทุกข์คือความไม่สบายใจเนี่ย ไอ้ความวิธีการดับทุกข์มันก็ต้องพิจารณาว่ามันก็ที่ใจนี่แหละความอยากที่จะกลับ เนี่ยหรืออย่างที่อาตมาสอนว่าเราลองพิจารณาดูสิ ว่าโลกนี้มันเป็นโลกชั่วคราวนะ จะอยู่ที่ไหนมันก็อยู่ชั่วคราวเหมือนไปโรงเรียน ไปแค่ระยะเวลาหนึ่ง5 ปี 6 ปี ก็พัฒนาก็ต้องเปลี่ยนโรงเรียนแล้ว เหมือนกันนะเราอยู่ที่ไหน อยู่ทำคุณทำประโยชน์ ใช้สถานที่ใช้ร่างกายทำคุณทำประโยชน์ แต่อย่าไปคิดว่ามันเป็นของเราถาวรยั่งยืน มันจะผิดในหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา เพราะมันจะกลายเป็นตัวกูของกูไปนะ ไปยึดถือนะ เราลองดูสิ ที่สถานที่ต่างๆเนี่ย มันหมุนเวียนเปลี่ยนแปลง ไปหมด อย่างไปบางทีบ้านเก่าๆบางทีเขาไปขุดเจอเอ้าข้างล่าง มีเมืองเก่าบางทีข้างล่างเป็นหลุมศพบางทีอะไรต่างๆนี่มันคือการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงคนเกิดมาตายไปเกิดมาตายไป ใช้ที่ต่างๆสิ่งต่างๆมองอีกมุมนึงเนี่ยมัน น่าเบื่อ น่าเบื่อหน่าย ไม่น่ายินดีไม่น่าเพลิดเพลิน ดังนั้นเนี่ยเมื่อ ปฏิบัติธรรมเนี่ย เราไม่ต้องไปสนใจสิ่งอื่นสนใจในใจเรา ไม่ต้องไปสนใจสิ่งอื่น อาตมามักจะบอกกับผู้ที่มาถือศีลมานั่งสมาธิที่วัดว่า นั่งหลายคน ก็ให้เหมือนนั่งอยู่คนเดียวไม่ต้องสนใจอะไร อยู่กับกายกับจิตของเราอยู่กับลมหายใจของเรา อยู่กับสิ่งอันเป็นภายในของเรา พออยู่กับ ลมหายใจของเราอยู่กับสติของเราเนี่ย แรกๆเนี่ย อาจจะบอกว่า นั่งด้วยความ ปล่อยวางวางใจให้สบาย ไม่ต้องไปคาดหวังสิ่งใด แล้วก็มีสติรู้ตัว เช่นรู้ตัวรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกหรือว่าพุทโธ แต่เมื่อมันเกิดสภาวะที่มันจะต้องมีสติที่ถี่ เช่นความง่วง เราจะไปปล่อยให้สบายๆแต่นิวรณ์ความง่วงมันก็ครอบงำเราก็ต้องพุทโธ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 ทีๆไอ้ความง่วงมันก็จะค่อยหายไป หรือความฟุ้งซ่านเกิดขึ้นมาถ้าเราปล่อยเรื่อยไหลไปมันก็คิดไปเรื่องนั้นเรื่องนี้ต่อเนื่องไปบางทีก็คิดแบบไม่จำเป็นต้องคิด หรือว่าไม่ได้เจตนาคิดมันก็คิด บางทีคิดตำหนิคนนั้นตำหนิคนนี้บางทีเดี๋ยวตำหนิพระอาจารย์เดี๋ยวตำหนิดินฟ้าอากาศตำหนิหมาตำหนิ เด็กน้อยตำหนิอะไรไปทั่ว เราก็พุทโธ พุทโธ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  สติมันก็อยู่กับตัวมันก็กลับมา มันคล้ายๆเหมือนกับว่า เมื่อเจ็บป่วย บางครั้งเราก็ต้องมีใจที่รู้สึกว่า ต้องสู้กับความเจ็บป่วย ต้องเพียรไปหาหมอเนี่ยอย่าเพิ่งท้อแท้ท้อถอย แต่ถ้าเป็นความเจ็บป่วยที่มันแรงกล้าแล้วนะ เราก็ต้องใช้ความ ยอมรับความเป็นจริงความปล่อยวาง ในเหตุต้นก็ต้องใช้ความพยายามรักษาก่อน ในเบื้องปลายก็ต้องใช้ใจที่ยอมรับความเป็นจริง เรียกว่าใจก็จะได้ไม่ทุกข์ ในเบื้องต้นก็คือเพื่อ กายที่จะไม่ทุกข์ แต่ในเบื้องปลายก็คือเพื่อใจ ที่จะไม่ทุกข์นะ อย่าเอาต้นมาปลายเอาปลายมาต้นนะ เอาต้นมาปลายก็เดี๋ยวก็ไม่รักษา เอาปลายมาต้นเดี๋ยวก็ใจก็ทุรนทุราย อยากจะหายอย่างเดียวโดยที่ไม่รับความเป็นจริง อย่างนี้เป็นต้น เมื่อเรานั่งสมาธิภาวนาก็เหมือนกันเอาต้นอย่าเอาต้นไปปลายอย่าเอาปลายไปต้น เบื้องต้นก็นั่งรู้ลมหายใจเข้าออก เบื้องปลายนี่แม้นว่าสงบก็เอาไม่สงบก็เอา ก็เข้าใจว่ามันก็เป็น ลักษณะเช่นนั้นเอง หรือจะว่าไปก็บอกว่ามันเป็นลักษณะชั่วคราวก็ได้ โลกนี้ที่เราอาศัยมันก็เป็นลักษณะชั่วคราว คนที่เราเกิดขึ้นมาพบเจอจะชอบจะชัง ก็มีลักษณะอันเป็นชั่วคราว ตัวเราร่างกายเรา ก็ยังมีลักษณะอันเป็นชั่วคราว แม้แต่นะสภาวะในใจในจิตใจเรา ก็มีลักษณะอันเป็นชั่วคราว มันไม่ได้โกรธไปตลอดหรอก มันไม่ได้ดีใจไปตลอดหรอก มันไม่ได้ฟุ้งซ่านไปตลอดหรอก มันไม่ได้ง่วงไปตลอดหรอก มันไม่ได้กังวลไปตลอดหรอก มันไม่ได้กลัวไปตลอดหรอก ทุกอย่างมันมีลักษณะของความเป็นชั่วคราว อย่างนี้ก็เรียกว่าเราก็จะเข้าใจยอมรับเข้าใจความเป็นจริงว่ามันเป็นเช่นนี้ใจก็จะถึงความสงบได้ในอีกระดับหนึ่ง คือในระดับที่เข้าใจในความเป็นจริง เอาวันนี้ญาติโยมมาทำบุญก็ขออนุโมทนาให้มีความสุขความเจริญ พวกเราทุกท่านยังมีสุขภาพร่างกายดี ยังมีโอกาสได้มาทำบุญแล้วก็มาฟังธรรมมาปฏิบัติธรรม มานั่งสมาธินะ มาฟังธรรม มาทำจิตใจให้สงบ ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภ ก็เพื่อว่าในวันหนึ่งถ้าเราเกิดเหตุคับขันเช่นใด ก็ขอให้พวกเรามีสติปัญญาพาใจของเราให้พ้นทุกข์นะในสภาวธรรมทั้งปวง เอาเจริญพร